สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยฮะ อยู่กับผมนะฮะ ใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนก็วันนี้หยุดการสร้างกระต๊อบให้น้องต้นมันไปก่อนเพราะว่าเหมือนช่วงนี้เราต้องรอสั่งกระต๊อบสั่งอะไรยาคาใช่ป่ะ
ยาคา
สั่ง
เราต้องไปขนยาคาด้วย
ใช่ต้องรอยาคาเพราะว่ามันต้องใช้เงินซื้อแล้วก็อีกอย่างเราก็กำลังเก็บเงินเพื่อซื้ออยู่นะทุกคนก็ขอหยุดการสร้างชั่วคราวก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ดูอีกทีว่าจะมาเมื่อไหร่ว่าจะทำเมื่อไหร่อีกทีนะครับผมช่วงนี้เขาหยุดชั่วคราวก่อนนะครับผมตอนวันนี้ก็เราสองคนก็จะมาเยี่ยมน้องต้นมันหรือว่าน้องคนป่าที่
อืม ใช่ครับ
บ้านน้องแดงเลยนะฮะตอนนี้น้องไม่รู้อยู่จุดไหนยังไม่เจอน้องนะฮะอยู่หลังบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวดูน้องอีกทีฮะก็วันนี้เราจะนำขนมนะขนมฟักทองใช่ไหมที่เราทำมาใช่เราที่ทำมาจากบ้านมาให้น้องกินด้วยนะทุกคนก็ไปดูว่าน้องจะมีความว่า
มีขนมมาด้วยมาฝาก กะทิฟักทอง
รสชาติแปลกไหมหรือว่ากินได้ไหมทุกคนไปดูกันทุกคน
ลองดูกันไป
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะพบกันไป ครับทุกคนตอนนี้ผมกับเล็กก็กำลังเดินไปตามหาน้องต้นมันก่อนนะครับ ว่าอยู่จุดไหน
อยู่ในห้องอะในห้องแดงไม่อยู่
ใช่ครับ อ๋อนี่ไงเล็ก ทุกคนน้องอยู่นี่ครับ
อ้าว แน่
เข้ามาแล้ว คนนี้มาแล้ว อ๋อน้องยังดูไก่ทุกคนนั่งเล่นไก่ที่นี่
ที่เราอยู่อะไร
ไหนจะท่ายายอยู่กันอะ
โอ้หมอกเลยหมอกสวยนะ
ไหนโอ้ทุกคนน้องนั่งดูธรรมชาติทุกคนดู อยู่อยู่ อยู่แล้วมันอะไรก็อยู่ไหน
ไม่ชอบแพ้อะ น้องมาน้องตื่นนานแล้วสวัสดีคนดูสวัสดีครับ
อืม ครับสวัสดีครับผมนี่เจอน้องต้นมันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ยังไม่ได้บอกอะไรน้องสักอย่างกันเรื่องที่เรา
อามีอะไร อามีอะไร
ทำอะไรให้น้องนะครับ
อามีอะไร เดี๋ยวอังกูอยากชิวในกู อ๋อขนมเป็นขนมไหมผมบอกขนมมาให้กินขนมหรือเปล่า
น้องบอกกินไหมน้องบอกกินเนาะ
กินกิน
นี่เลี้ยงกูดิ
อังกู
ไปคนพาน้องไปกินนมกันไป
ไป
ยิ้มเขินกล้องไงเขาเขินกล้องไง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็พาน้องต้นมันมานั่งกินขนมกันแล้วก็เจอกับเสือนะครับผมนี่ก็มานั่งเล่นกับน้องแดงแล้วก็น้องแดงครับผมนี่ฮะสุดหล่อของเราประจำอำเภอคนนี้ผมยอมรับเลยครับสุดยอด โอเค นี่โอ้ยไอเสือใส่เสื้อพี่แฝดนี่ว่า
ใช่พี่ทุกคนเดี๋ยวช่องแฝดสั่งนะครับผม
โอ้โหเสื้อสวยนะเนี่ย โอ้โหเหมาะกับเสือมากดู โอ้โห
เอาไปปล่อยกว่า
แล้วก็มันเหมือนซักอยู่หรือเปล่าวันก่อนเห็นใส่เมื่อวานเห็นใส่อยู่เลย
ไม่ถามอะไรเนี่ย
โอเคมาทุกคนมันกินขนมฟักทองนะฮะอันนี้เล็กก็ทำเองนะครับผมทุกคนไม่รู้ว่าจะอร่อยถูกใจน้องต้นมันหรือเปล่านะครับผมว่าอังอยู่เลย อุ้ยอ่ะ
ไว้เนี่ยยาว
เนี่ยชวนพี่แดงพี่เสือกินนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ากินกันหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจของหวานนะครับ
เอาว่ะเอากินดิ กินดิ
อะไรก็
อุ้ยอะว่าโอ้น้องบอกอร่อยนะทุกคน
สุดยอดเลยสุดยอดเลยยอด
อร่อยเกินไปหรือเปล่าหน้าตาเครียดๆเลย น้องเสือนะ
เดี๋ยวบ้างมีร้านนี้อยู่ ทำบุญมาแล้ว
อืม เดี๋ยวน้องเสือน้องแดงก็มาเที่ยวน้องเสือมาเที่ยวบ้านน้องแดงใช่ไหมครับ
ใช่พี่มันนั่งเล่น
บ้านเสือไม่ไกลมากใช่ไหมข้างหน้านี่เองเนาะ
ไม่ไกลมากเดินมาตรงนี้
เห็นทุกคนครับเห็นพี่สาวเสือเปิดร้านข้าวใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับผมใช่เดี๋ยวเราไปอุดหนุนกินหน่อยวันผมว่าผมไปกินนะ
เราไม่อุ่นนะ ไปแล้วว่าเปิดกี่โมง
วันก่อนไปกินมาแล้วอร่อยดีนะ
เปิดเลยพี่
โอ้โหเปิดเปิดกี่โมงเปิด11
ผัดกะเพรา
โมงปิดเที่ยงอ่ะ
<laughs>
อังขวา
เอานี่เอา
อื
โอ้
ม
มันไม่มีนะ
ใช่อ่ะใช่อ่ะ
วิเกอร์วิเกอร์
ถามว่าน้องหวานไหมน้องบอกหวานนะครับทุกคน โอ้ข้างบ้านมีกันคนต้นไม้นะ
ที่นี่อากาศดีนะบ้านแดง บ้านวัดอะ
ทุกคนบรรยากาศช่วงเช้ามีหมอกจางๆบนภูเขานะครับ
น้อง น้องเสือ
ชิวๆครับผม เห็นเมื่อวานน้องเสือพาน้องต้นมันไปหาปลาใช่ไหม
หาปลาแล้วไปหาเพื่อนใหม่ด้วยพี่
โหได้เยอะเลย เออ
เพื่อนใหม่ชื่อสิน
เพื่อนใหม่น้องกันนะ
ใช่เพื่อนใหม่น้อง
เด็กคนไหนเด็กที่ไปเจอในป่าเหรอที่เป็นน้องของป้าลูกของป้าคนนั้นเหรอ
ไป ลูกของป้าเอามาเลี้ยงไง
อ๋อลูกของป้าอ๋อทำไมพ่อแม่เขาเลี้ยงไม่ไหวเหรอหรือว่า
ช่วยเขาดูแลแบ่งเบาภาระ
จะดูแลอ๋อ ดีพาไปเที่ยวใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ตื่นเลย
อยู่ที่บ้านเสือนะ
ใช่นอนอยู่
อ๋อ คนต้นมันก็มีเพื่อนเล่นใหม่นะครับก็คือเป็นน้องของป้าเสือนะครับเอ้ยลูกของป้าเสือใช่ไหม
ไม่ใช่ป้าพี่คนที่นอนสลบกลางป่า
เป็น อ๋อคนเจอในป่าใช่ไหมป้าที่นอนสลบในป่าลูกเขาอ๋อเขามีลูกด้วยใช่ปะ
ใช่ลูกเขาไง ใช่ผมเอามาดูแล
อืม
เดี๋ยวถ้าอยากกลับไปเจอแม่ก็พากลับไปหา
อ๋อเสียดาย อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวรอ รายวันอยู่ดูเพื่อให้น้องต้นมันไปเล่นด้วยกันไปนั่งเล่นกับน้อง
ใช่ได้รอตื่นแล้วเดี๋ยวก็พามา
อืม โอเคครับผมพี่ๆครับตอนนี้เราก็นั่งกินขนมกับน้องฟักน้องอะไรน้องต้นมันจะเรียกน้องฟักทองนะเออน้องเนี่ยใช่กับพี่กับเรียกน้องฟักทองนะทุกคน
เนื้อซ้าย
นี่ขนมเค้กอ่ะ
ชื่อก็พอฟักทองก็พร้อมกันนะน้องฟักทองใช่ป่ะ
แอบพออยู่
เออข้ออุ้ยอะข้อทุกคน หมดถ้วยครับ อันนี้ไม่รู้
เลียด้วยต้องเลียด้วย
น้อง
เลียให้หมด
<laughs> น้องแดงแกล้งวะฮะ
บ้า
<laughs> โอเค
อร่อยเกิน
ขอคอมเมนต์จากน้องเสือนะครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับพี่
น้องแดงครับอร่อยไหมครับ
เยี่ยมเลย
จืดไปหน่อยไหมเชนบอกว่าจืด
แต่ว่าจืดไปนิดแต่ว่าสำหรับผมก็อร่อยนะ
ใช่เปล่า
หวานเกินเดี๋ยวเลี่ยนครับ
อร่อย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสองคนขอปิดคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะให้น้องพักผ่อนนะครับเห็นวันนี้แดงว่าจะพาน้องไปเที่ยวปะ
วันนี้เหรอไม่ใช่อ่ะพี่วันนี้ว่าจะ
อ๋อ
น้องว่าน้องขอจะขอผมไป
ซื้อของด้วยเหรอ
ทำคลิปของตัวเองอ่ะ
อ๋อคลิปอ๋อที่บอกว่าเปิดช่องให้
เออบอก
ใช่
น้องใช่ไหม
ว่า
ใช่เขาว่าจะเอาเสบียงที่ผมอ่ะสัก เอาเสบียงที่บ้านผมไปทำกินอยู่นู้นสัก5 วันอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนใช้ชีวิตในป่าอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โห เข้ามาเลยเหรอ
โอ
ใช่
อยู่
้
ให้น้องไปอยู่คนเดียวเหรอ
นานไหม
ไม่น้อง
พ่อนั้นรีบาสเหรอ
น้องน้องขอผมไง
พ่อรีบาสเหรอโอ้น้องมันจะไปคนเดียวได้ทุกคน
หรือแล้วเลิกกันนะ
เนี่ยเขาขอผมมาอย่างเงี้ยผมก็เดี๋ยวผมก็คอยดูอยู่แล้ว
เก่งนะ แต่ว่าเออเดี๋ยวต้องพาไปนะอันตรายเนาะอืม
ใช่ยังไงผมก็ต้องไปคอยดูคอยถ่ายอะไรให้น้องด้วยเพราะน้องก็ยังไม่เป็น
ได้ครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราสองคน
เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าเป็นออกมาเป็นไงคิดว่าออกมาเป็นไงถ้าได้ไปกับน้องแล้ว
คิดว่าน้องเก่งว่ะน้องทำได้ก่อไฟเองได้หมดแล้วหุงข้าวก่อไฟ
อืม ใช่
เอาตัวรอดได้แล้วอยู่ในป่า
เออ ว่าฐานะโอเคโอเคทุกคนผมขอกลับเลยขอปิดคลิปไปครั้งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคนดูแล้วกันนะ
ฝากช่องพี่เสือนะครับผมแล้วก็ช่องพี่แดงนะครับ
อืม ไม่เป็นไร